และหลัง
กู
ล่ำไปแล้ว
ที่ว่าเขาโค่นแล้วนี่
ตายจังมันก็เออตัวแล้วแล้ว
คนหน้าตื้อๆคนน้ำเป็นอย่างว่าเขาเขากั้นเขากรรมของเขามาเตือนนะ
นั่นนะ เออแม่แม่นะ
คือตีกับบ่
แล้วมึงไปนี่อย่างนั้น
ไหน
กูกีแล้วนะ
แต่น่าเดี๋ยวเขาไป ช่วยจะลุยกันดิ
ก็ไปเอาหูแหลกกันหูแหลกไปเลยกัน
มีการอย่างเงี้ยก็ช่วยจะลุย
ช่วยกันเลย
อ้าวผมอะไรนะ
มาที่นี่มันม่วนนี่นะ
เริ่มแล้วนะ
ดีเนาะ
เล็กเล็กขวาแปลงนั่นได้ที่เล็กไหนเออขวานั่น
อ่าน คนคนสวย คนคนสวยอ่านวานเอาเฮ้อพักแก้วพีช
จะไปก้อนตัวละ โอ้เกียกอะ
เนาะพอนะ
ไปว่า เดี๋ยวมัน
แก้วกับแก้วกับแก้วสูงสูงวานนี่นะที่มันสูงจะเกี่ยวกันนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เรามาอัปเดตกิจกรรม ปลูกผักแลกป่าของหมู่แม่ๆนะฮะ เป็นโครงการของเขตท่านบาสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายครับ หลังจากที่เสาแล้วนี่เราบ่ได้มาร่วมกิจกรรมกันนะ เพราะว่า แม่ๆก็ติดภารกิจเรื่องของงานชาปนกิจศพ เปื่อนๆในหมู่บ้านนะ เพราะว่ามีตายกันหลายศพเลยนะฮะในติดแล้วนะก็ถือว่า หมู่แม่กับพักไปหนึ่งเสานะฮะแต่ผมก็ได้มา ทำกิจกรรมตามปกติฮะก็คือเสาแล้วผมก็มาปลูกผักบุ้งเพิ่มนะฮะก็ ขึ้นแปลงเองก็ใจความรู้นะฮะจากได้เรียนรู้จากหมู่แม่แม่มาลอง ปลูกอย่างเปิ้นเนี่ยคือพอเขาก็เนี่ยตัวนะก็ได้ผลเป็นอย่างดีครับวันนี้เดี๋ยวเขา จะไปดูครับผลงานผมติดที่แล้วนี่มันจะออกมาเป็นจะได้นะครับแต่วันนี้นี่หมู่แม่แม่มานะร่วมกิจกรรมตามปกติละแล้วก็ผักบุ้งของเฮาตอนนี้ครับมีสปริงเกอร์นะฮะ ได้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วทีมงานเขตห้ามสัตว์ป่าหนองซ้ายเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกัน มาประกอบฮื้อนะฮะแล้วก็ได้รับการอนุเคราะห์ หัวสปริงเกอร์นะฮะจากแม่คำมูลมาสมทบตัวนะฮะก็ต้องขอขอบคุณแม่คำมูลมาณที่นี้ด้วยครับผมส่วนในเรื่องของการเดินท่ออย่างก็เจ้าหน้าที่ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ผักบุ้งเฮาก็ งามครับ ก็เป็นผักปลอดสารยาฆ่าแมลงปลอดสารปลอดพิษนะฮะ ปลอดสารพิษถ้าใครอยากกินก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปซื้อกินได้ตีซื้อกินได้ตีตลาดสดเจจูนะครับร้าน สีวันพักสดนะฮะเขาจะเอาผักบุ้งชุดนี้ไปขายตีหั่นครับก็ถือว่าเขาหาตลาดให้หมูแม่ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะ
ได้ว่าแน่
อันนี้ก็เป็นผักบุ้งตีปลูกมาได้แล้วสามอาทิตย์นะฮะอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้แล้วนะฮะเขาจะกะประมาณว่าสี่อาทิตย์น่าจะเก็บได้นะฮะชุดนี้ ส่วนแหมชุดหนึ่งก็จะเป็นได้ สองอาทิตย์ครับ อ่าอันนี้สองอาทิตย์ ก็แผนของการปลูกผักนะฮะเขา เมื่อเขามีตลาดแล้วเขาก็จะพยายาม เซตให้มันเป็นระบบนะฮะตอนนี้ผักบุ้งเขาคิดว่าน่าจะขายได้ทุกวันเสาร์แล้วนะฮะเสาร์เสาร์หน้าก็จะเป็นชุดนี้เสาร์ถัดไปก็จะเป็นชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามก็จะจะเป็นแหมชุดหนึ่งที่ผมปลูกในเสาร์แล้ว แล้วก็เสาร์ถัดไปแหมก็จะเป็นชุดเนี้ยตีมูแม่แม่กำลังปลูกนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูมูแม่แม่ ปลูกผักบุ้งกันครับนี่ สวัสดีครับแม่แม่ครับ นี่ป้าแก้วนี่อย่างครับวันนี้
โอ้ผักแก้วเหรอขีดตรงนี้โอ้ผักบุ้งจ้า
ปลูกผักบุ้งเนาะนี่หน้าที่ของป้าแก้วนี่อย่างครับวันนี้
นี่ยุทีก็อย่าขีดที่นี่
ขีด
อืม
อ่าขีดห้อง นะ
ทีนี้เรียกปลูก
นี่ฮะ นี่ครับขีดห้องไว้สำหรับวานเม็ดผักบุ้งนะฮะนี่
อืม
นี่ฮะ
ในประมูลนี่เยอะ
นี่
แต่มันใจเย็นน้อยเด้อ
อ่าของแม่ขมูลแล้วครับนี่อย่างครับ
หวานผักบุ้งเจ้า
หวานเม็ดผักบุ้งนี่ คนละไม้คนละมือนะแม่เนาะเออตอนนี้เขามีสปริงเกอร์หดน้ำแล้ว
เอา สบายมากบ่
พื้นที่เขามี ในการเพาะปลูกก็ สามารถ จัดสรรได้นะฮะวางแผนการปลูกให้ ดีนะครับเนาะ สวัสดีครับแม่คำป้อครับนี่ ฝีมือวานเมล็ดผักแม่แม่นี่ต้องใจเย็นนะแม่เนาะ
เจ้าใจเย็นเย็น
เพราะว่าความสม่ำเสมอในการหว่านเมล็ดลงดินก็สำคัญนะฮะ
เจ้า
นี่ถ้าหว่าน บ่สม่ำเสมอนี่มันจะออกเป็นย่อมๆ
มันจะออก
บางงามนะฮะรู้อาหารกันเนาะ
เจ้า
นี่ครับ มาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ปลาเล็กนี่ฮะ
นี่หวานผักบุ้งค่ะ
นะครับแม่แก้วด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ขีดห้องคร
อ่า ขีดัห้องนะครับนี่
บ ครับ
สำหรับ แปลงผักนะฮะผมก็ใช้เวลาเอ่อหนึ่งอาทิตย์นะฮะในการ เอ่อปรับพื้นที่แล้วก็ขุดแปลงไว้ให้หมู่แม่มาช่วยกันปลูกนะฮะกิจกรรมวันนี้หมู่แม่แม่ก็จะเน้นในเรื่องของการปลูกต่อไปก็มีหน้าที่แค่ปลูกกับเก็บแล้วครับแล้วก็มา แซะหญ้าเล็กๆน้อยๆนะใบฮื้อยากการนักนะฮะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของการ ปรับพื้นที่ขุดดินขุดแปลงนะฮะก็จะเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องจัดเตรียมไว้เพื่อให้ทุกๆวันเสาร์แม่ๆมีกิจกรรมเนี่ยกันเบาๆสบายๆแต่มีรายได้พิเศษใครสนใจโครงการปลูกผักแลกป่าก็สามารถ เข้ามาหาหมู่แม่ๆได้ในวันเสาร์นะที่เขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับถ้าอยากจะมีส่วนร่วมในการ ฟื้นฟูหนองเล็งทรายของเขาแล้วก็มีพื้นที่ในการปลูกผักนะฮะ เอาไว้กินพ่องเอาไว้ขายพ่องแบ่งๆกันก็มาได้นะครับยินดีครับรับสมาชิกเพิ่มหมดนะครับผม ตอนนี้กำลังจะขยายโครงการอยู่นะฮะ อ่า อันนี้ปล่อยให้แม่จัดการก่อนเลยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคงจะเป็นการเอาแกบมาลงนะแม่เนาะ
ครับ
นี่ อ่า มือมือแม่เป็นมือเย็นนะฮะเวลาปลูกผักอะไรอย่างมาออกงามนะครับ นี่
ฮัลโหลงามใจโยอีด
เอางามงาม
<laughs> และนี่เป็นฝีมือลูกศิษย์นะฮะเป็นฝีมือผมเองนะเสาแล้วนี่มูแม่แม่มาผมอุตส่าห์ขุดแปลงไว้ล้อ เนี่ยเสาแล้วมาอุตส่าห์ขุดแปลงไว้ล้อจำเป็นต้องปลูกเองอ่ะ <laughs> ถ้าอันมันจะบัดต่อเนื่องนะฮะ มันจะข้ามเสาเนาะ อ่าเครื่องปั๊มเฮายุดไว้นะครับอ่า เราต้องไปปิดเครื่องปั๊มก่อนอืม สำหรับเครื่องปั๊มนี่หัวหน้าวาทิตก็สนับสนุนมูแม่แม่มานะฮะ ก็เขาก็เอามาใจ ในเรื่องของการ ฟื้นฟู ต้นไม้ตัวแล้วก็ปลูกผักตัวนะฮะ อ่า พื้นที่ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมีการทำเป็นแปลง ขั้นบันไดต่อนะฮะ และนี่ก็เป็นเสาแล้วนะฮะจูบนี่ก็จะเป็นจูบที่สามนะฮะ ก็ถือว่าได้ผลดีเลยทีเดียวครับเนี่ยผมก็ลองปลูกดูก็ถือว่า เนี่ยฮะ หนึ่งอาทิตย์ งอกงามสวยครับอืม อ่า อย่างน้อยๆเขาก็ เริ่มหู้แล้วครับว่าอันดินที่นี่นี่ถ้าปลูกผักบุ้งนี่เขาสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ ถั่วฝักยาวก็สามารถปลูกได้ครับเดี๋ยวหลังจาก เสร็จระบบการปลูก ผักบุ้งเสร็จแล้วเขาก็จะมา ปลูกในของเรื่องของ ถั่วฝักยาวแหมรอบหนึ่งนะฮะ ก่อยๆเนี่ยไปทีละส่วนครับบ่อยากให้หมูแม่แม่ฮักโหมก็เขาพยายามจะทำแบบไปเรื่อยๆครับบ่รีบเร่งนะฮะ
เอาเก็บมาไปอีกเก็บ
ส่วนพื้นที่ด้าน ด้านหน้าฝั่งนู่นก็เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงใหม่นะฮะอ่าตรงไหนที่มันปลูกแล้วบ่ขึ้นเป็นหญ้าเขาก็ลื้อใหม่นะครับเนาะ ส่วนสนามหญ้าตรงนี้นะฮะในหนาวนี่นะฮะหนาวนี่หนาวนี้ที่หนองเลงทรายนะโครงการ ท่องเที่ยวของอำเภอแม่ใจ เพื่อเชื่อมในเรื่องของการท่องเที่ยวเกาะรูปหัวใจของหนองเลงทรายที่มีการ พัฒนาปรับปรุงให้เป็นทุ่งดอกทานตะวันเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในหน้าหนาวนี่ก็ จะมีพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายตรงนี้นะครับที่สามารถ ทำเป็นลานกางเต็นท์ได้เพื่อนักท่องเที่ยวแวะมาแอลก็ จะสามารถแวะมากางเต็นท์ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายได้นะฮะก็บรรยากาศก่อนนี้ครับร่มรื่นถ้าใครสนใจมาแอลที่หนองเลงทรายก็อย่าลืมแวะเวียนมากางเต็นท์ที่เขตห้ามล่าได้นะครับ และนี่ครับสมาชิกแขมหนึ่งคนสวัสดีครับ คุณแม่จันแดงไงอย่างครับ
ไม่กลัวใบไม้เผาใบไม้แลก มาหดน้ำบะทั่วนี่
อ่าปรับภูมิทัศน์นะแม่เนาะอ่า นี่ครับ คุณแม่จันแดงกับมาฮดบะทัวนะ อ๋อบะทัวนี่น้องลองปลูกใช่ไหม อ่า
ถั่วเจี้ยไหมนั่นแหละ
ขับเชี่ยไหมเอา
เอามาปลูกได้เลยลูก
เอาลองปลูกเพราะว่ามัน เม็ดที่มัน มันมีเพี้ยกินผมก็ลองมาวางวานดูออกอยู่มั้ง
เออแห้งดีหม้อดิเจี้ยนี่ดีรักษาไว้ให้ดีนะ
อืม อ่า ก็เพี้ยมันขึ้นเปลือก บะทั่วนะฮะแล้วก็ผมก็ลองเก็บเอามาตากแล้วแกะเม็ดมาปลูกก็คือปลูกแล้วมันยังขึ้นอยู่นะครับถั่วพันธุ์นี่เม็ดยาวอวบขาวหวานอร่อยครับบ่ใส่ยาฆ่าแมลง ปลูกกับดินตรงนี้ปุ๊บมันขึ้นงามครับถ้าใครอยากกินถั่วฟักยาวอร่อยอร่อยของโครงการเกษตรปลอดภัยในโครงการเอ่อกิจกรรมเกษตรปลอดภัยโครงการปลูกผักแลกป่ากะแวะเวียนมาที่หนองเล็งทรายได้หรือไปซื้อที่ตลาดสด เจจูนะครับร้านสีวันผักสดนะฮะ หลายคน มีคำถามครับว่า เนี่ยปลูกผักแลกป่ามันเป็นจะได้นะครับตอนนี้โครงการของเขตธนาสปาหนองเล็งทรายก็จะมีเรื่องของการเพาะกล้าไม้เอาไว้เตรียมฟื้นฟูนะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ หนองเล็งทรายโดยเฉพาะบนกล่องดินที่มีการขุดลอกนำดินไปทิ้งไว้ใน ในม่อนนะฮะหัวหน้าวราริศเรียกม่อนนี่ว่าม่อนแม่นหมายนะฮะจะเป็นกล่องดินกล่องใหญ่นะฮะที่อยู่หน้าสำนักงานในอนาคตก็จะเป็นหมู่ แม่แม่แล้วก็หมู่เจ้าบ้านจิตอาสาใครก็แล้วแต่นะในอำเภอแม่ใจหรือบ่ใจอำเภอแม่ใจที่อยากจะ เอ่อมาช่วยกันปลูกป่านะฮะก็สามารถเข้ามาเอาก้าไม้ที่นี้ได้นะฮะเพราะว่าหมู่แม่แม่ก็ พยายามจะนอกเหนือจาก มีการปลูกผักแล้วนะก็จะมีการหาเมล็ดก้าไม้ที่หัวหน้าวราริศอยากจะให้ปลูกบนหม่อนแม่นหมายเนี่ยเอามาเพาะเตรียมไว้สำหรับกิจกรรมปลูกป่าพื้นเพิ่มพื้นที่สีเขียวฟื้นฟูต่อต่อไปนะนี่แหละครับคือโครงการปลูกผักแลกป่าของหมู่แม่ในเมื่อมาใจพื้นที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ดูแลต้นไม้ก้าไม้ภายในพื้นที่แล้วก็จะเอาก้าไม้ต้นไม้ไปปลูกขยายเพิ่มพื้นที่เพื่อปลุกจิตสำนึกให้ เจ้าอำเภอแม่ใจมีความรักห่วงแหนในการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ ฟื้นฟูต้นไม้แล้วก็สัตว์ป่าให้กับหนองเล็งทรายของเฮาตัวนะก็จะได้จะได้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันตัวนะครับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและอย่าลืมให้กำลังใจกันว่าโครงการนี้จะไปจะได้ต่อจะได้และก็จะคืบหน้าไปจะได้พ่องก็อย่าลืมติดตามครับผมสวัสดีครับ นกอุ้มบาทนะฮะ เริ่มอพยพมากันแล้วนะฮะนกอพยพ ช่วงหน้าหนาวนี่จะมีนกหลายๆชนิด แวะเวียนเข้ามา อยู่ที่หนองเล็งซ้ายนะฮะ ก็นี่ก็ถือว่าเป็น แห่งหนึ่งชนิด ที่เป็นนกอพยพนี่ผมเพิ่งจะเห็นวันแรกนะฮะ หลังจากที่ปีแล้วอพยพมาแล้ว ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วมีแหมหลายๆชนิดเลยถ้าจะได้ใครสนใจเรื่องดูนกก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ หนองเล็งซ้ายของเรามีของดีแหมเยอะครับผม